ตอนเย็นนิดนึงค่ะ นี่อากาศก็จะมืดๆนิดนึง ค่ะมากมายหลายคนเขาบอกว่าอยากปฏิบัติให้ได้อิทธิฤทธิ์อภินิหารอภิญญา ที่จริงตรงนี้นะ ในสมัยพุทธกาลพระเทวทัตน่ะ เอ่อท่านปฏิบัติได้ตั้งสมาบัติแปดนะ นะอภิญญาหกสมาบัติแปด มีอิทธิฤทธิ์อภินิหาร แปลงเป็นอะไรก็ได้ แต่ยังมีโทสะอยู่เลย มีความโกรธ มีความอิจฉาริษยา ในพระพุทธเจ้า ยังมีความโลภความโกรธความหลงอยู่เลย กิเลสเต็มหัวใจเห็นไหม เมื่อปฏิบัติ ที่ที่ได้อภิญญา หกสมาบัติแปดเนี่ย เพราะว่าทำสมถะนะคะ ทำสมถะคือ เอ่อจิตอยู่ข้างในตลอดเลยนะคะ เพ่งจ้องทำ เขาเรียกว่าทำสมถะก็คือมีอารมณ์เดียวนะคะ ไม่ได้รู้สึก ส่วนอื่นๆของร่างกายนะคะ ทำจุดใดจุดหนึ่งสมถะ นี่ก็จะได้มีอิทธิฤทธิ์อภินิหารนะคะ แต่ไม่ได้ดับ ไม่ได้หลุดพ้นจากทุกข์นะ นี่แหละค่ะ ก็มันก็ น่าคิดนะคะ ที่ใครที่อยากจะได้อิทธิฤทธิ์อภินิหาร เพราะว่าสิ่งเหล่านี้นะมันเป็นสิ่งภายนอกนะคะ ทำให้เราไม่หลุดพ้นจากทุกข์ ที่พระพุทธองค์ปรารถนาให้พวกเรา ปฏิบัติ เพราะว่าให้หลุดพ้นจากทุกข์ ให้หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดนี่นะ หลุดพ้นจากความคิดนี่แหละ ความคิดเป็นสมุทัยนะ อริยสัจที่พระพุทธองค์ให้ก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธและก็มรรค นะ ทุกข์ก็คือความไม่เที่ยงของเรานี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นกายนี่ก็ยังไม่เที่ยง กายคือกองลมนะคะ ถ้ากายในธรรมะ นะคะ ที่เห็นนี่ไม่ใช่กายนะคะ ไม่ใช่สังขารนะคะ อันนี้เขาเรียกว่ารูปนะคะ ซึ่งประกอบด้วยธาตุสี่คือดินน้ำลมไฟ แต่กายที่พุทธองค์ให้เราเนี่ยปฏิบัติให้มีสติอยู่กับ กายนี่คือมีสติอยู่กับลม ลมนี้เป็นมหัศจรรย์ที่เราจะไปกวนอนุสัยกิเลส แล้วก็อุปกิเลส อาสวะกิเลสทั้งหลายนะคะ ที่มันนอนเนื่องอยู่ในหัวใจเนี่ย ให้มันผุดขึ้นมาและดับไปเป็นเวทนาและเป็นความรู้สึก ซึ่ง มันไม่เที่ยงนะคะ กายก็ไม่เที่ยง นี่แหละกองลมนี่มันไม่เที่ยงเข้าออกเข้าออกตลอดเวลา มันก็ไปกวนโน่นกวนนี่ข้างในเรา มันมีประโยชน์นะคะ ถ้าเราสูดลมเข้าไป ปฏิบัติใหม่ๆเนี่ย มันจะทุกข์นะคะ ทุกข์มากเลย ถ้าเอาลมเข้าไปข้างในเนี่ยมันจะเห็นความเสียดแทงความเจ็บปวด แต่มันยากตรงที่ว่าทำยังไงให้ลมอยู่กับมัน ให้ให้มีสติอยู่กับลมเสมอๆ เพราะมีหลาย เพื่อนๆหลายคนนะคะ ที่ทักมาบอกว่า มันสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยนะคะ ฟุ้งซ่านไปข้างนอก มันเป็นธรรมดานะคะ เป็นธรรมดาที่เราฝึกใหม่ๆ จิตยังไม่เคยชิน เราจะต้องบังคับมันหน่อยนะคะ บังคับมันหน่อย กลั้นหายใจก็ได้ สูดลมแรงๆเข้าไปนะคะ สูดเข้าไปนะ สูดจากช่วงล่างของร่างกายนะคะ ขึ้นไปให้เต็มเลย แล้วก็ดันออกนะคะ หรือสูดเข้าไป แล้วก็ ออกมาก็ไม่ต้องให้ออกมาข้างนอกนะคะ ให้อยู่ข้างใน หายใจเข้าก็ให้มันอยู่ข้างใน หายใจออกให้อยู่ข้างในนี่นะ มันจะอยู่ข้างในเลยนะคะ มันจะอยู่ตรงจุดไหนของร่างกายกันแล้วแต่ สูดลมเข้าให้ลมอยู่ข้างใน หายใจออกก็ให้มันอยู่ข้างใน คือเอาสติไว้ข้างใน เอาจิตไว้ข้างใน ไม่ต้องตามลมออกมา ลมนั้นจะออกไปไหนก็เรื่องของมัน แต่ขณะที่สูดเข้าเนี่ยจิตเราตามเข้าไปเลยนะคะ ตามเข้าไป แล้วก็เวลาลมออกเนี่ยเราไม่ต้องตามลมนะคะ เอาจิตและสติไว้ข้างในตัวเลย ในกายเลย ให้ไปเห็นความไม่เที่ยงของร่างกายของลม ให้เห็นความไม่เที่ยงของเวทนา มันจะเกิดความเจ็บปวด นะคะ ความเสียดแทง ความสั่นสะเทือนนะคะ ความ พลังงานวืบวาบวืบวาบอะไรอยู่ในร่างกายนะ ให้เห็นตรงนี้นะคะ ตั้งแต่หัวถึงเท้า ตั้งแต่เท้าถึงหัวนะคะ ตั้งแต่ศีรษะถึงปลายเท้า นี่แหละ ทำอย่างนี้นะคะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องถูกทางนะคะ มันเป็นเมื่อปฏิบัติแล้วจะเห็นทุกข์แน่นอนนะ บังคับหน่อยนะคะ บังคับลมนะคะ บังคับลม บังคับจิตให้อยู่กับลมนี่แหละ ลมนี่ไม่ต้องไปบังคับมัน แต่บังคับจิตให้ไปอยู่กับลม ให้เห็นลมเข้าไป นะคะ โดยสูดแรงๆหน่อยนะ สูดเข้าไปนะคะ สูดจากช่วงล่างเข้าไป แล้วก็เข้าไปข้างใน แล้วก็เวลาลมมันออกมาเนี่ย เราไม่ต้องตามมาละ เอาจิตและสติไว้ข้างในเลย ให้ให้ไปเห็นเวทนาและความรู้สึกข้างใน อันนี้สิ่งพิเศษที่สุดนะคะ ลองทำดู ซึ่ง ใครที่ทำมาถึงจุดนี้เนี่ย มันจะเกิดสภาวะความเจ็บปวดนะคะ ความ เสียดแทง ความมึนนะคะ ร่างกายจะมีอาการสารพัดมากมายเลย จะเห็นทุกข์ แล้วก็เห็นต้นตอของทุกข์คือสมุทัย ความคิดมันจะฟุ้งซ่านมากเลยนะคะ ขณะที่เรา เริ่มปฏิบัติเนี่ย มันจะมีความเจ็บปวดในความคิดจะคิดมาก คิดไปโน่นไปนี่ ต้องรีบกลับมานะคะ ให้เอาไว้ข้างในหมดเลย ให้เอาลม ให้เอาสติ ให้เอาจิตเนี่ยไว้ข้างในหมดเลย ไว้ในร่างกายนี่แหละ ให้ตามพลังลมเข้าไป ตามเวทนา ตามความรู้สึก เฝ้าสังเกต เฝ้าสำรวจ นี่นะคะ แล้วความคิดเราจะค่อยๆดับลง ดับลง ดับลง อ่อนกำลังลงนะคะ ความคิดคือมันจะคิดที่สมองนะคะ นะ ถ้าเราพามันอยู่กับเวทนาและความรู้สึกข้างในเนี่ย มันจะไม่ออกข้างนอกละ ฟุ้งซ่านก็ให้ฟุ้งซ่านอยู่กับข้างในนี่แหละ เห็นความเจ็บปวดเสียดแทง เห็นความมึนอยู่ตรงนี้นะคะ ตอน ตอนที่แม่ปฏิบัตินะคะ ตอนที่เกิดสภาวะครั้งที่สามเนี่ย มันจะเป็นสภาวะที่ เอ่อ เวลาอยู่กับลมนี่ค่ะ แล้วก็ มาใช้ชีวิตในประจำวันอยู่ๆเนี่ยมันจะหนาวสั่นเหมือนอยู่ขั้วโลกเลยนะคะหนาวมากเหมือนอยู่บนน้ำแข็งเลย ทีนี้นะค้างแล้วมันจะสั่นแรงดังก๊อกก๊อกก๊อกฟันกระทบกันดังก๊อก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 นี่นะคือเราปฏิบัติลมนะอยู่กับลมหายใจมาระยะหนึ่งแล้วนะคะทีนี้เข้าคอร์สเราก็เข้ามาแล้วนะคะทีนี้พอมัน เวลาหนึ่งเนี่ยร่างกายมันปรับนะคะมัน ทำกระบวนการอะไรของมันนะเพราะลมหายใจเนี่ยเข้ามาไปกวนไป ปรับธาตุปรับขันธ์อยู่ๆความหนาวเย็นมันจะเกิดสถานขึ้นมานะคะ ฟันนี่กระทบกันดังก๊อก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 แม่ชีก็จะปวดร้าวทั้งร่างกายเลยอยู่ๆแม่ชีก็ สลบไปเลยนะคะสลบอันนี้ไม่ฟื้นนะคะมันข้ามคืนนะคะเขาก็เลยเอาเข้าส่งโรงพยาบาลนะคะ แต่รู้อยู่นะว่าเขาทำอะไรกับตัวเรานะคะขณะที่เขาเอาตัวเราไปเนี่ยเรารู้เราเห็นอยู่ขณะนี้นะคะจิตไม่ออกจากกายนะคะสติอะไรไม่ออกจากกายไม่เหมือนครั้งที่ที่หนึ่งและที่สองนะคะอันนี้นี่รู้เลยเขาเอาเราไปยังไงตรงไหนแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะ คอนโทรลให้ร่างกายทำอะไรได้ก็ปล่อยเขาทำอะไรเขาตรวจร่างกายตรวจทุกอย่างอัลตราซาวอะไรสารพัดนะตรวจเลือดตรวจอะไรทำทุกอย่างนะคะมาดูข้างร่างกายเราไม่เห็นสิ่งผิดปกตินะคะไม่ชีรู้นะคะอยู่ตรงนั้นแล้วก็ บางเวลาเนี่ยเราก็ ไม่รับรู้ตรงนี้นะคะมันก็ไปอยู่ที่โล่งกว้างสว่างไสวไร้น้ำหนักนะคะเนี่ยไปอยู่ที่ เหนือเหนือขันธ์ห้าเนี่ยนะคะแยกออกจากกันสติกับจิตเนี่ยแยกออกจากขันธ์ห้านะคะเลยความเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่แยกออกจากกันเลยนะไม่ได้รับรู้อะไรนะคะตรงนี้มันก็จะไปอยู่ช่วงหนึ่งนะคะเป็นช่วงช่วงเป็นพักๆไปหยุดอยู่ตรงนั้นนะคะทำให้เราเห็นว่าอ๋อมันแยกกันตรงนี้เองแต่ก็รู้นะรู้ว่ามันอะไรมีอะไรเกิดขึ้นนะรู้อยู่นะแต่ตัวนี้เนี่ย ซื่อบื้ออยู่ไม่รู้เรื่องนะคะอันนี้ครั้งที่สองมันไปฟื้นเอาอีกวันหนึ่ง ซึ่งเราไม่ได้เป็นอะไรนะคะก็ฟื้นมาไม่เป็นพลังลมนะเป็นพลังการปฏิบัติ ครั้งที่ ครั้งที่สามนะคะนี้คือครั้งที่สามครั้งที่สี่ก็เหมือนกันนะคะอีกเดือนนึงก็เป็นอีกนะคะ ปฏิบัติอยู่ในชีวิตประจำวันอยู่กับอาณาตลอดเวลาทำกิจกรรมอะไรก็อยู่กับอาณานะคะหายใจเข้าหายใจออกให้มันอยู่กับข้างในตลอด อยู่ๆมันก็เป็นอีกนะคะคางนี่กระทบกันดังก๊อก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 หนาวสั่นเหมือนอยู่ขั้วโลกเลยเป็นเช่นเดียวกันนะคะสลบดับไปเลยนะคะขณะที่สลบดับ แล้วก็ช่วงหนึ่งมันจะไม่รู้เรื่องนะคะไม่รู้เรื่องมันสลบดับทีนี้มันก็ พอแยกออกจากกันแล้วมันก็จะเห็นตัวนี้นะคะเขาทำอะไรเราเพราะว่าเอาเข้าโรงพยาบาลอีกนะคะเอาเข้าโรงพยาบาลอีก เขาก็ไปตรวจนั่นตัวนี้ก็รู้อยู่นะคะเราก็ไม่สามารถที่จะ control ตัวนี้ได้เพราะมันแยกออกจากกันเหมือนว่าไอ้ตัวนี้คนละที่เลยคนละตัวเลยอันนี้เขาก็จะเอาเราไปทำอะไรไปตรวจอะไรก็เราก็ตัวนี้มันก็ยังรู้อยู่นะคะรู้สึกอยู่ยังเห็นอยู่ ทีนี้ อีกวันหนึ่งตีสามนี่เราก็มามันรวมกันนะคะ มารวมกันแล้วรู้สึกตัว โอ้ เหงื่อการเต็มเลยนะคะ ที่เรานอนบนเตียงโรงพยาบาลนะ เหงื่อการเต็มเลยนะคะ เตียงนี่เปียกเลยนะ ผ้าที่ปูที่นอนเนี่ย โอ้โห อะไรขนาดนี้นะคะ ตัวเรานี่เปียกหมดเลย ขณะที่เรานอน เพราะตัวนี้มันซื่อบื้อมันไม่รู้เรื่องนะคะ พอแล้วเขาตรวจเข้าอะไรเราเข้าก็เอาเราไปนอนที่เตียงแล้วก็มีเห็นสายอะไรเติมใส่น้ำเกลือใส่อะไรเติมเข้าไปนะคะ พอเรารู้สึกตัวตีสามก็เห็นคนเฝ้านะคะ มีเด็กๆมานอนเฝ้าเราอยู่นะคะ แต่พอเรารู้สึกตัวก็บอกให้เขาเปลี่ยนอะไรทั้งหมดเลยค่ะ เปลี่ยนผ้าปูที่นอน เปลี่ยนเสื้อผ้าเพราะมันเปียกนะคะ จากนั้นก็ลุกตามปกตินะคะ อาบน้ำอาบท่านะ กลับหาสมนะคะ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย นี่ก็คือมัน กระบวนการของจิตและกายมันแยกกัน พอมันแยกกันแล้วมันมันไม่ control นะคะ คือมันเกิดสภาวะแล้วเนี่ยมันจะไม่ control ตัวนี้นะคะ ตัวขันธ์ห้าเนี่ย เพราะมันอยู่เหนือขันธ์ห้านะคะ อยู่เหนือโลกคืออยู่เหนือขันธ์ห้า สติกับจิตแยกออกไปมันเป็นแค่พลังงาน มันจะทำอะไรกับตัวนี้ไม่ได้ ก็ก็มีคนมนุษย์เนี่ยไปทำมันนะคะ เอามันไปรักษา เอามันไปดูแล เอามันอะไรนะคะ เดี๋ยวพอตัวนี้มันมารวมกันแล้วมันถึงจะ control ได้ นี่แหละค่ะ มันเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เนี่ย มันเกิดสภาวะที่กำลังลมเนี่ยมันจะทำให้เราไป clean นะคะ เขาเรียกว่า reset นะคะ reset ข้อมูลทั้งหลายอะไรที่สัญญานะคะ สัญญาเวทนาสังขารวิญญาณเนี่ยถูก reset ให้มันอ่อนกำลังลงแล้วก็ให้มันหยุดทำงานอยู่ระยะหนึ่งนะคะ และพอเรากลับมาตัวนี้นะ มันจะไม่ ไม่เป็นสัญญาที่ ที่ทำให้เรานี่หลงนะคะ มันจะมีแต่รู้นะคะ มันจะมีแต่ตื่นรู้เบิกบาน ไอ้ความหลงความหงุดหงิดความโกรธความอะไรมันหายไป ไม่มีเหตุไม่มีผล ไม่มีเหตุไม่มีผลจริงๆ มันก็เหนือเหนือมหัศจรรย์อะ เวลาเราปฏิบัติอาณาเนี่ยมันไปทำงานของมันเนี่ยซึ่งเราหาสาเหตุ อ่าก็ยากอยู่นะคะ เพราะว่าเวลาเราเกิดสภาวะมันจะต้องสลบดับตายไปอย่างนี้นะ เพราะเราเอาจริงเอาจังกับมันนะ เอาจริงเอาจังกับมันจริงๆ ไม่เล่นเลยนะคะ เวลาทำเนี่ยพอกลับจิตเข้าข้างในเนี่ยข้างนอกเนี่ย ไม่ต้องมาใส่ใจมันมันจะเจ็บมันจะคันอะไรก็ปล่อยมัน แต่เราไปอยู่ข้างในเห็นเห็นเลือดลมมันสูบฉีด เห็นชีพจร เห็นดินน้ำลมไฟมันทำงาน ต่อมเซลล์ทั้งหลายเนี่ยเห็นแตกดับ แตกดับ แตกดับอยู่ตลอดเวลานี่แหละ มันก็ทำให้เกิดสภาวะอย่างนี้นะคะ พอมันจบแล้วเนี่ย มันสลบดับฟื้นเนี่ยมันจะอิสระมาก ตัวเรานี่เป็นคนใหม่เลยนะคะ ในโลกนี้อิสระมาก โลกนี้เท่ากำมือนะคะ เล็กนิดเดียว ไม่มีอะไรที่จะทำให้เราทุกข์กับมันอีกแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ ผลของอานาปานสตินะคะ ทุกคนมีสิทธิ์นะคะ ทำได้นะคะ ใหม่ๆนี่ฝืนหน่อย เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยอยู่กับ มีสติอยู่กับลมเนี่ยมันจะยากหน่อยนะคะ ต้องกลั้นลมหายใจมั่งต้องอ่าทำหาวิธีที่จะทำให้สติและจิตอยู่ตรงนี้นะคะ นะคะ บางทีก็ต้องนั่งให้มันเกร็งๆหน่อยนะคะ อย่านั่งปล่อยนะคะ ให้เกร็งๆให้ตัวทุกตัวเนี่ยเกร็งนั่งตัวตรงหลังตรงนี้นะให้อยู่ตรงนี้อยู่ในสภาวะอย่างเงี้ยอย่าปล่อยตัวนะคะ แล้วมันจะตึงนะคะมันจะไม่ไปไหนละยิ่งเห็นความเจ็บปวดจะไม่ไปไหนนะคะอันนี้มันสิ่งดีนะยิ่งเห็นความเจ็บปวดนี่จะเป็นสิ่งดีเห็นเวทนาเห็นทุกเวทนาต้องเห็นทุกข์นะมันจะเห็นธรรม เห็นธรรมแล้วถึงจะเห็นเรานะเห็นตัวเราเนี่ยเห็นตถาคตคือเห็นตัวเรานี่นะมันอย่าไปเห็นอย่างอื่นนะคะและจะอิสระจากทุกข์แน่นอนจิตอิสระมาก อยู่ในโลกนี้อย่างมีความสุข อยู่ใน โลกธรรมแปดได้อย่างอิสระเสรีเบิกบาน นะคะในโลกนี้ นะไม่ต้องการอะไรอีกแล้วนะคะ จบข่าวเลยนะคะตรงนี้นะไม่ต้องเป็นอะไรเลย โสดาบันสกิทาอนาคาอรหันต์นี่ไม่เป็นไม่อยากเป็นอะไรทั้งนั้นเป็นแค่อ่าธรรมดาเป็นพลังงานเป็นอากาศเป็นดินน้ำลมไฟธรรมดาถึงเวลาหิวก็ให้มันกินซะถึงเวลาร้อนก็อาบน้ำซะถึงเวลาง่วงก็พามันหลับซะเห็นไหมเจ็บปวดอะไรตรงไหนแล้วก็รักษาตามอาการแต่ไม่ทุกข์กับมันเห็นไหมเนี่ยเขาเรียกว่าจิตอิสระนะคะลองทำดูนะคะทุกคนมีสิทธิ์ถึงตรงนี้แน่นอนนะคะอ่า เข้าไปดูได้นะคะในธรรมดา YouTube นะคะ ใน Facebook ก็ธรรมชีตาค่ะ สำหรับวันนี้ธรรมะสวัสดีนะคะสู้ๆค่ะ